มาอีกแล้วพี่น้อง ทีมงานเราจะรอดไหม <laughs> กำลังคล่องคล่องนะครับ อู้ดูอ่ะ มืดตึ๊บเลยอ่ะโอ้ยเนาะ ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังห้าโมงพอดี <laughs> โอ้ยมาดอกนี้ผมว่า อาการหนักอ่ะ ฝนตกอ่ะ เอาลงสิบล้อข้างหลังนั่นเห็นบ่ ขวางสิบล้อเขาอีก <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่รู้จะไปทางไหนล่ะ ทางนี้ดินทรายครับ ต้องวางแผนใหม่ซะแล้ว ดินทรายแต่ชั้นบนวิ่งได้นะครับข้างล่างเป็นดิน โอ้ไปปะเขือ ปะเขือลุย มาแล้ว <laughs> ข้ามเขาลูกนี้มาก็เรียบร้อย เร็วๆจ้าชาย เดี๋ยวไม่ได้สี่สิบเที่ยวนะเอ๊ะ เหมือนรู้ว่าว่าแกได้สี่สิบเที่ยว วันนี้แกมาแต่เช้านะ โอ้ แอร์เริ่มหนาวหน่อย อากาศ เอาฝั่งนู้นก็เลิกห้าโมงเหรอ โน่นครับจอดหมดแล้วนะ เรามาทำทีหลังเขาครับ ก็ย่อมเสร็จทีหลังเขาเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามาพร้อมเขานะ บอกเลยรู้เรื่อง รู้เรื่อง <laughs> ความนี่นะ โอ้ มืดตึ๊บเลย ไป ดูครับ อือ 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 อีกครับอีกอีกอีกอ่า ดอกนี้โดนเต็มๆครับผมว่าไม่รอดแน่ เอ็งไม่รอดแน่ <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ย เรียบร้อย <laughs> ฝนมาแล้วครับ โอ้ยเนาะทันไหมจานชาย โอ้ดินตรงนี้แข็งนะ เปิดลงได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อยอีกแล้วทีมงาน จะคล่องสักหน่อยก็ไม่คล่องแล้วครับ ถนนนี่โดน น้ำนิดเดียวนี่ไปเลยนะฮะ อยู่ไม่ได้นะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเลย ทันอยู่จานชาย กำลังรินริน <laughs> เอ้ย ขึ้นสมองหลาย ยกล้อ ไป ไหวเปล่า เรียบร้อยอีกแล้ว ฝนสองวันแล้วนะ เมื่อวานตอนเย็นก็รินริน ถ้ามันตกไม่แรงก็ไม่เป็นไรนะครับ ง่ายครับ นี่ โอ้โห ถ้ามาแรงนี่จบเลย เอา มะเขือยังลงมาเอาอีกเหรอ อาหารแน่ อยากได้ช็อตเด็ดและสิ ยังไม่ได้ตักนะไม้ ไม่ทันแล้วมะเขือ ขึ้นไปเลย โอ้ ลั่นแหละงอดแงดงอดแงด ทั้งวันแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน